สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปี ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะเหลืออีกประมาณสองเดือนเนาะ ก็จะสิ้นปีแล้วมาเช็คกันดีกว่าว่า ก่อนสิ้นปีเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง The Sun มา ใบแรกดีนะคะ ดีให้ตลอดนะ โอ้ The Sun The Star ว้าว The Empress อืม เจ็ดดาบ Nine of Wands Decision Nurture Summer อุ๊ยไพ่ดีอ่ะ ไพ่ดีหมดเลยนะ The Garden and the Gate โอเคค่ะ มีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปีนี้ เอ่อ ก่อนสิ้นปีนี้มันจะมีเรื่องให้คุณได้ตัดสินใจให้คุณได้คิด อาจจะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะคะ เป็นเรื่องสำคัญของคุณน่ะ เช่นบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนที่อยู่โยกย้ายที่อยู่หรือทำอะไรใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในชีวิต แต่แนะนำอย่างหนึ่งว่าไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไร ให้คิดอยู่ในใจ ให้เก็บเอาไว้ ไม่ต้องเป่าประกาศ ไม่ต้องบอกคนอื่น ไม่ต้องบอกความตั้งใจของคุณ หรือแพลนของคุณให้คนอื่นรู้ จนกว่าคุณจะมั่นใจ จนกว่าคุณจะชัวร์ และตัดสินใจทำแน่นอนแล้ว นะคะ เช่น เช่นถ้าสมมุติคุณคิดจะเปลี่ยนงานย้ายงาน ไม่ต้องไปบอกใคร อืม ไม่ต้องปรึกษาใคร ไม่ต้องพูดกับใคร ให้คุณเนี่ย ดำเนินการของคุณก่อน คิดอะไรของคุณเอง ตัดสินใจของคุณเอง แล้วก็ เอ่อ ถ้าอยากเปลี่ยนงาน อยากหางานใหม่ หาให้เสร็จก่อนเรียบร้อยนะคะ ถ้าได้ชัวร์ ได้ย้ายแน่นอนชัวร์ ค่อยบอกคนอื่น อืม จำเอาไว้นะ ไม่อย่างนั้นน่ะ มันอาจจะเกิดปัญหาบางอย่างตามมา ถ้าคุณไปเป่าประกาศ เรื่องของคุณ แผนของคุณ มันอาจจะเกิด บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่คาดคิดอะ แต่เป็นในแง่ที่ไม่ค่อยดีกับ กับ กับตัวคุณสักเท่าไหร่นะคะ โอเค ทีนี้ จะบอกว่าไม่ว่าแผนของคุณเนี่ยคืออะไรหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มากๆ เช่น อย่างที่บอกอะ ถ้าสมมุติคุณคิดจะย้ายงานเปลี่ยนงาน งานใหม่ที่คุณจะได้ทำอะ มันก็ดีกับคุณมากๆ ดูมีอนาคตนะคะ คุณอาจจะได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น เอ่อ เงินเดือนสูงขึ้น อะไรอย่างเงี้ย หน้าที่การงานดี ที่ทำงานใหม่ดีกว่าที่เก่า ทุกอย่างดีกว่าหมดเลย แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันมีแนวโน้มไปในทางบวก ในเชิงบวก มากกว่า ค่อนข้างสูงเลย เรียกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ เป็นในทางบวกเลย แต่เตือนแล้วนะ เตือนแล้วเรื่องหนึ่งก็คือ ไม่ว่าคิดจะทำอะไร ไม่ต้องเป่าประกาศให้คนอื่นรู้ หาข้อมูลให้ชัวร์ เช็คให้ชัวร์ ทำอะไรทำเลย แต่ไม่ต้องบอกใคร จนกว่าทุกอย่างจะชัดเจน จนกว่าทุกอย่างจะกระจ่าง หรือได้ลงมือทำไปแล้ว ตัดสินใจไปแล้ว เรียบร้อย คือเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วนะคะ แล้วค่อยให้คนอื่นรู้เอง หรือคุณจะเป็นคนบอกก็ได้ อืม ทีนี้ เอ่อ ก่อนสิ้นปีเนี้ย คุณจะประสบความสำเร็จ ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ เรามองแล้วว่าคือมัน มันไม่ได้ชัดเจนไปทางใดทางหนึ่ง ไม่ว่า ไม่ ไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินหรือเรื่องความรักหรือเรื่องอะไร แต่มันมีไพ่แห่งความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าก่อนสิ้นปีอ่ะมันมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอน เป็นเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณอิ่มเอม ทำให้คุณรู้สึกแบบพออกพอใจสบายใจ เป็นการเตรียมตัวเข้าสู่ปีใหม่ที่สดใสที่สวยงามนะคะ ก้าวไปสู่ เอ่อ ชีวิตใหม่หรือว่า ความก้าวหน้าในอีกระดับหนึ่งในอีกเลเวลหนึ่ง หลายๆคนอาจจะแบบว่าเหมือนเหมือนกับมีการเตรียมตัวเตรียมตัวสำหรับปีถัดไปอะนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกพออกพอใจกับแผนงานของคุณที่คุณทำได้สำเร็จอ่ะเช่น ให้เห็นภาพง่ายๆนะ สมมุติบางคนตั้งใจว่าก่อนปีใหม่ฉันจะลดความอ้วนให้ถึงน้ำหนักเท่านั้นเท่านี้ แล้วคุณก็ทำได้สำเร็จ หรือคุณตั้งใจว่าก่อนปีใหม่ฉันจะสวยขึ้น ฉันจะหล่อขึ้น คุณก็อาจจะแบบว่าเออลดน้ำหนัก หรือว่าดูแลสุขภาพ ไปเข้าคอร์สเสริมความสวยความงาม ไปทำหน้าไปนู่นนี่นั่น แล้วคือคุณสามารถทำได้สำเร็จอะ จนเป็นที่พออกพอใจก่อนก่อนที่จะสิ้นปี เพราะฉะนั้นพอถึงปีใหม่เข้าสู่ปีใหม่คุณเหมือนเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ที่ใช้ไรกว่าเดิม อืม นะคะ การเงินก็ดีเพราะไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ก็มานะคะ แล้วก็มีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะ คือมันเป็นไปได้ว่ามีนารีอุปถัมภ์ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะ มีคนที่ให้การสนับสนุนคุณโดยเฉพาะผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิง อาจจะเป็นคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย หรือคนรู้จักของคุณที่ที่เป็นผู้หญิงที่เขา เอ่อค่อนข้างจะมีวุฒิภาวะสูงกว่าคุณน่ะ ที่ให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนคุณ แล้วก็รู้สึกว่าจะเอ็นดูคุณเป็นพิเศษนะคะ อาจจะไม่โจ่งแจ้งสักเท่าไหร่นะ ไม่โจ่งแจ้งแบบว่าไม่ไม่ได้เปิดเผยตัวสักเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีปัญหาคนคนนี้จะคอย support คุณอยู่ข้างหลัง อืม คอยช่วยเหลือคุณ แล้วก็ มีความเป็นห่วงเป็นใยคุณนะคะ ดูเขาแบบรักคุณแบบบริสุทธิ์ใจอะ่ะ เอ่อ อีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณจะมีชื่อเสียง ชื่อเสียงโดดเด่นนะคะ ในแวดวงสังคมของคุณหรือว่าอาจจะในคนหมู่มากอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าใครทำงานเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ สื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวก ยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์อะไรต่างๆ ที่ที่ต้อง เอ่อมีคนมากมายเห็นเห็นคุณอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้น มีคนติดตาม มีคนรู้จักมากขึ้น เราก็ประสบความสำเร็จมากๆด้วย โดยเฉพาะในสายงานที่เกี่ยวกับสื่อโซเชียล สื่อออนไลน์นะคะ หรือถ้าใครที่มีแผนหรือวางแผนจะ เดินทางไปต่างประเทศ จะไปเที่ยวหรือไปทำงานหรือไปเรียนต่อได้หมด มันดีกับคุณและมันมีโอกาสด้วยก่อนสิ้นปีนี้นะคะ เช่นถ้าถ้าแบบว่าเออวางแผนไว้อยากไปเรียนต่อต่างประเทศ อืม คุณจะทำสำเร็จ คุณจะเอ่อขอวีซ่าผ่านหรือว่าทำอะไรได้แบบ เรียบร้อยอะวางแผนเรียบร้อยหรือว่าเรื่องของหลักทงหลักฐานอะไรต่างๆ เอกสารต่างๆ คุณจะสามารถเคลียร์สำเร็จได้ภายในก่อนสิ้นปีนี้นะคะ หรือจะขอวีซ่าไปทำงานอะไรเงี้ยคุณจะติดต่อได้ คือ คือทุกอย่างมันมันทำได้สำเร็จ แล้วมันมันโดดเด่นมากๆเกี่ยวกับเรื่องของต่างชาติต่างภาษาหรือว่าการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยที่ไกลๆต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ จะโดดเด่น มันโดดเด่นอยู่สอง สองอย่างอะก็คือคนที่คนที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อออนไลน์สื่อโซเชียล กับสองคนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับที่เกี่ยวข้องกับต่างต่างประเทศ หรือเกี่ยวข้องกับภาษาต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นการเดินทางไปต่างประเทศก็ได้ หรือทำงานในบริษัทต่างประเทศ หรือทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับภาษาต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณ plan เอาไว้ ที่คุณ plan เอาไว้แล้วยังไม่ได้ทำคุณจะได้ทำคุณจะได้ลงมือทำก่อนที่จะสิ้นปีใหม่ คุณจะมีโอกาสโอกาสดีๆจะเข้ามา บางคนแบบ plan ไว้นานแล้ว แต่ไม่มีจังหวะไม่มีโอกาสได้ลงมือทำ เช่นสมมุติว่าเอออยากทำธุรกิจอันนั้นอันนี้ plan เอาไว้ในหัวเยอะแยะมากมายอยากทำอยากทำแต่ไม่มีเวลา ไม่มีโอกาสไม่มีจังหวะจังหวะไม่ดีเลย พอจะเริ่มลงมือทำอ่ะเศรษฐกิจแย่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอจะทำอย่างช่วงก่อนก็อ่ะมีโควิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ทุกอย่างก็แบบต้องหยุดต้อง stop แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่า จังหวะเวลาโอกาสทุกอย่างมันจะมากองรวมกันพร้อมกันตรงหน้าคุณอะมันเป็นแค่ เอ่อ เหลือแค่คุณจะคว้าเอาไว้หรือเปล่าแค่นั้นเอง และมันเป็นจังหวะที่เหมือนคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังกลัวอยู่นะคะ คุณจะพลาดโอกาสนะ อันนี้บอกไว้ให้ให้เตรียมตัว เพราะก่อนจะสิ้นปีมันจะมีจังหวะมีโอกาสมีมีช่วงเวลาที่ที่เหมาะสมอะค่ะ ซึ่งมันตอนนี้มันเหลือสองเดือน ให้ทำอะไรอยากทำอะไรอะลงมือทำได้เลย ทำให้เต็มที่แล้วมันจะดีแล้วมันจะประสบความสำเร็จ ไม่ต้องรอ แต่ถ้าคุณยังกล้ากล้ากลัวกลัวไม่กล้าออกจาก safe zone ไม่กล้าออกจากพื้นที่ของคุณ ไม่กล้าทำอะไรอย่างที่คิดอย่างที่หวังอย่างที่จินตนาการ คุณจะไม่ประสบความสำเร็จนะ คุณก็จะยังอยู่ย่ำอยู่กับที่แบบนี้ แล้วอย่าลืมว่าจังหวะดีๆ โอกาสดีๆ มันไม่ได้ลอยเข้ามาหาคุณบ่อยๆ อืม โอกาสมันมาแล้วมันก็ไป แล้วมันไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้อย่างที่บอกบางคนมีแผนอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงาน แต่ไม่กล้าไปสักที จังหวะนี้แหละ ถ้าจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนเลย เปลี่ยนแล้วดีนะคะ ไม่มีปัญหา หรือถ้าตัดสินใจที่จะอยู่ต่ออยู่ที่นี่อ่ะมันก็มันก็ดีอยู่ดี เพราะว่าไพ่มันออกมาดีหมดเลย คือการตัดสินใจของคุณอะไม่ว่าจะไปในทิศทางไหน มันส่วนใหญ่แล้วนะคะ ผลลัพธ์มันจะออกมาดีอย่างที่บอก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะมันดีหมดเลย อืมหรือแม้แต่จะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าคุณตัดสินใจว่าจะไปต่อความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้ก็อาจจะดีขึ้นกว่าเดิม หรือว่าเป็นที่พออกพอใจมากขึ้นกว่าเดิม หรือมีความเข้าใจกันมากขึ้นก็ได้ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าถ้าจังหวะนี้ช่วงเวลาเนี้ยค่ะ คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเค มัน toxic แล้วคุณเลือกตัดสินใจที่จะหยุดความสัมพันธ์พอละกับคนนี้ไม่เอาอีกแล้ว คุณก็ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวคุณก็มีคนใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณใจฟูทำให้คุณมีความสุข คนที่ใช่ก็จะเข้ามาใหม่เอง คนที่ไม่ใช่มันก็จะมีเหตุให้ต้องออกไป เพราะฉะนั้นระหว่างนี้น่ะนะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นั่นมันคือสิ่งที่จำเป็นต้องเกิด ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวล และ ให้เชื่อเสมอว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันดีเสมอ ถ้าจะต้องสูญเสียอะไรไป นั่นหมายความว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ของคุณ แล้วมันไม่คู่ควรกับคุณ คุณจะมีสิ่งที่ดีกว่ารออยู่ หรือถ้าใครที่ไม่ใช่ก็มีเหตุให้ต้องออกไป เพราะคนคนนั้นไม่คู่ควรกับคุณ แต่คนที่คู่ควรของคุณอะรอคุณอยู่ข้างหน้าในอนาคต นะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ